ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนรื้อคอนโซล Accord G สิบ กันนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะใส่อุปกรณ์เสริมอะไรนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนี่นะครับ ไม้งัดนะครับผม เป็นไม้พลาสติกหาซื้อได้ตามคลองถมทั่วไปนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ วิธีงัดนะครับผม เราก็งัดแผ่นชิ้นนี้ออกก่อนนะครับ เริ่มจากตรงนี้ครับ เสียบเข้าไปแล้วก็งัดครับ โอเค โอเค ชิ้นนี้จะหลุดออกมานะครับ จากนั้นนะครับ ให้แงะชิ้นนี้นะฮะนะครับ โอเค ชิ้นนี้จะหลุดออกมานะครับผม จากนั้นนะครับ ให้ถอดช่องแอร์ตัวนี้นะฮะ ที่การใช้งานก็วิธีงัดก็เหมือนกันนะครับ นะครับ ไม่ถนัดโอเค นี่นะครับ ก็จะหลุดออกมานะครับ ตัวนี้รถผมติด Ambient Light อยู่ คือเส้นนี้ก็จะถอดออกนะครับ จากนั้นชิ้นนี้นะครับ ให้ใช้มือนะครับ ครับ คุณครับ นี่ครับ งัดออกมาเลยนะครับ อ๋อ ลืมบอกครับ แล้วก็ชิ้นนี้ด้วยนะครับ มือแงะออกมานะครับ ก็จะหลุดออกมานะครับ แล้วก็ ดึงอันนี้ออกมาได้เลยนะครับ เอ่อ ตรงนี้จะมีท่อนะครับ ไม่ทราบเห็นหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ จะเป็นท่อ เอ่อ เป็นของแอร์นะครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิภายในนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจฮะ ถอดออกมาเลยนะครับ ดึงออกมาเลยนะฮะ เราสามารถเอื้อมมือหยิบได้ทีหลัง แล้วก็จะมีปลั๊กตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ให้เอื้อมมือปลดออกนะครับ นะครับ ขออนุญาตวางกล้องนะครับ โอเค นะครับ ปลดสวิตช์ตรงนั้นเสร็จเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอากาศแล้วนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ไฟตัดหมอกเอ้ยโทษทีครับสวิตช์ไฟตัดหมอก ก็ดึงปลั๊กออกนะครับ พร้อมตัวปลั๊กแอร์นะครับก็ถอดออก แค่นี้ครับก็หลุดออกมาแล้วฮะ ครับ โอเคครับง่ายๆครับวิธีการรื้อคอนโซล มีเพียงเท่านี้ครับ ครับต่อมาจะเป็นวิธีการรื้อ คอนโซลบริเวณตรงกลางนี่นะครับ เพื่อที่เวลาเราจะ เปลี่ยนวิทยุหรืออะไรนะครับก็ต้องรื้อตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้างั้นเนี่ยวิทยุตรงเนี้ย จะถอดออกไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครรื้อต้องการเปลี่ยนหน้าจอตรงนี้นะครับก็สามารถนี่นะครับไขน็อตสองตัวนี้ นะครับไขออก head unit ตรงกลางนี้ก็ จะหลุดออกมาเลยนะครับ ง่ายๆครับ นะครับวิธีการถอดคอนโซลกลางตรงนี้นะครับก็ เหมือนกันครับใช้เครื่องมือนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆนะครับ ผม เนี่ยครับใช้มือดึงได้เลยก็ได้ ครับ ฝั่งนี้หนึ่งฝั่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกหนึ่งฝั่งนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะหลุดออกมานะครับผม นะครับ จากนั้นนะครับตัวกลางนี้นะครับจะสังเกตดูนะครับ จะเป็นกิฟล็อกเฉยๆนะครับ ให้เราใช้ เหมือนเดิมครับ ไม้พลาสติกนะครับ งัดขึ้นตรงๆนะครับ นะครับ โอเคตรงนี้ก็จะหลุดออกมานะครับ ตรงๆครับ เกียร์นะครับผมลืมบอกว่าต้องปลดเป็นเกียร์ว่างก่อน โอเคนี่นะครับแล้วก็ คอนโซลลงมาครับ สำหรับปลั๊กตัว power outlet นะครับหรือช่องเสียบจุดบุหรี่นะครับใต้ปลั๊กเนี่ย จะมี เขี้ยวอยู่นะครับให้กดแล้วก็ดึงออกนะครับ นะครับเขี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับใต้ล่างปลั๊ก นะครับผม โอเคนะครับนี่ก็ จะหลุดออกมาแล้วครับสามารถใส่เปลี่ยนตัว เอ่อ power outlet ได้เลยนะครับ ไฟก็จะต่อ ถ้าเป็นตัว wireless charge เนี่ยปลั๊กเขาก็จะเชื่อมต่อกับตัว power outlet ตัวนี้นะครับเป็น Y socket นะครับผมโอเคครับ ขอบคุณครับ